วันนี้นะครับทุกคนจะมาแจ้งข่าวดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะเรียน Data Structures และก็ Algorithms นะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง ดับเบิลยู ทรี Schools นะครับเขาได้ทำการปล่อย Tutorial ฟรีนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ Data Structures และก็ Algorithms นะครับ ทุกคนสามารถไปเรียนได้แล้วตอนนี้นะครับ คือบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยอยากให้ทาง ดับเบิลยู ทรี School เนี่ยทำมานานแล้วนะ ซึ่งก็เขาปล่อยมาเมื่อวานนี้นะครับ นี่ฮะ คือเมื่อวานเนี่ยผมเอ่อเห็นทางเพจนะ เออเขาโพสต์โพสต์นี้มานะครับ นี่ก็คือเพิ่งปล่อยเลยนะครับ just released นะครับผมอ่าเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับผมนี่นะฮะ คืออันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าถามนะว่าเรื่องอะไรที่เราควรเรียนรู้ แล้วก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ data structure แล้วก็ algorithm นะครับผม เออ นี่นะฮะ หรือว่าตัวย่อก็คือ ดี เอส เอ นะนะครับผม อ่า ซึ่งตรงนี้มาอ่านกันนะครับว่ามันคืออะไรนะ อ่า ตรงนี้เขาบอกว่า data structures แล้วก็ algorithm เนี่ย มันคือเป็นส่วนที่สำคัญเป็นพื้นฐานเลยของ computer science นะครับ ที่มันจะสอนเราเกี่ยวกับวิธีการคิดนะฮะ แล้วก็แก้ปัญหาที่มันอ่าซับซ้อนนะครับ อย่างเป็นระบบนั่นเองนะครับผม อ่า นี่นะครับ solve complex problems systematically นะครับผม อ่า ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่าการที่เราเนี่ยใช้โครงสร้างข้อมูลหรือว่า data structure แล้วก็ algorithm ที่มันถูกต้องเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้โปรแกรมของเราเนี่ยมันทำงานได้เร็วขึ้นนะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่จะต้องทำงานกับข้อมูลที่มันเยอะๆนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เรารู้เกี่ยวกับ data structure แล้วก็ algorithm เนี่ย จะช่วยให้เรานะครับสามารถที่จะไปสัมภาษณ์งานแล้วก็ได้งานในบริษัท คือมีโอกาสได้งานที่มากขึ้นนะ ถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้นะครับอ่ะซึ่งตรงเนี้ยคือผมมาดูแบบอ่าเป็นเนื้อหาหัวข้อนะครับที่เขาทำออกมาเนี่ย ก็คือครอบคลุมเลยนะนี่ทุกคนมาดูนะครับ ก็เขาจะเริ่มจาก intro ก่อนว่าอธิบายเกี่ยวกับ data structures นะครับว่ามันคืออะไรนะครับเออ algorithm คืออะไรอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับเขาก็จะยกตัวอย่างการสร้าง simple algorithm นะครับผมว่าเราเนี่ยจะฝึกยังไงอะไรแบบนี้นะครับ คือหลายคนเนี่ยจะมักถามว่าเออเราจะฝึก algorithm ยังไงฝึก data structure ยังไงนะครับ ก็นี่เลยตอนนี้ ดับเบิลยู ทรี School นะครับเขาทำ tutorial ออกมา อย่าลืมไปเรียนกันนะนะครับอ่ะทีนี้มาดูส่วนต่อไปครับเนี่ยคือเรื่องของ arrays นะครับ arrays เนี่ยเป็น data structure ตัวหนึ่งที่แบบทุกคนจะต้องเข้าใจ แล้วก็นี่ทุกคนมาดู ก็ตรงนี้จะมีหลายหัวข้อนะครับ เริ่มจาก array ก่อนเออเป็นพื้นฐานสำคัญอยู่แล้วนะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะ ต้องเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับอ่ะต่อไปก็คือ bubble sort selection sort insertion sort quick sort counting sort radix sort merge sort linear search binary search นะครับผมอ่ะต่อมาก็คือเป็นเรื่อง linked list นะครับ แล้วก็ stack and queues นะครับ trees graphs เนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าครอบคลุมเลยนะครับผม ซึ่งถามว่าเราจำเป็นต้องรู้หมดไหมนะครับ จริงๆก็ถ้ารู้หมดได้ก็ดีนะ เออ แต่ว่า หลักๆอ่ะที่ทุกคนจะต้องรู้ก่อนคือเรื่องของ array นะ เออ ใครที่แบบอยากจะมาเขียนโปรแกรมนะครับ เรื่องของ array เนี่ย อ่ะ มาดูนะ เดี๋ยวอันนี้มาอธิบายคร่าวๆนะครับ arrays นะครับ คืออะไรนะฮะเขาบอกว่า arrays เนี่ยเป็น data structure หรือว่าเป็นโครงสร้างของข้อมูลที่ใช้ในการเก็บองค์ประกอบนะ เก็บ element หลาย ๆ ตัวนั่นเองนะครับผม เออ แล้วก็ array เนี่ยนะครับ จะถูกใช้ในการแบบทำ algorithm หลาย ๆ ตัวเลยนะครับผม อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ อัลกอริทึมที่เราจะใช้ในการค้นหาใน array เพื่อที่จะหาค่าที่น้อยที่สุดนะครับ เออ ก็ตรงนี้เลยเขาจะมีแอนิเมชันอยู่นะครับ นี่เราสามารถปรับในส่วนของ speed ได้นะ เออ แล้วก็กดคลิกปุ่ม find lowest นะครับ ซึ่งเขาก็จะหาค่าที่น้อยที่สุด อ่ะ ลองมากดดูเห็นไหมนะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้ค่าที่น้อยที่สุดก็คือ สิบสอง นะ ในตัวนี้นะครับ ใน array ตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็มียกตัวอย่างนะว่าใน Python เนี่ย array จะถูกสร้างขึ้นมาแบบนี้นะครับผม เออ นะครับ อ่า นี่นะครับ เนี่ย มันก็จะมีตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัลกอริทึมในการหาค่าที่น้อยที่สุดหรือว่าต่ำที่สุดใน array นะครับผม เนี่ย อ่า มีโค้ดให้ดูด้วยอะไรแบบนี้นะครับ อ่า คือตรงนี้ดีมากนะ เออ เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ ประกาศให้ทุกคนได้ทราบกันว่าตอนนี้ทาง ดับเบิลยู ทรี School นะครับ มี tutorial สอนในเรื่องของ data structures และก็ algorithms แล้วนะครับผม ซึ่งก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนลองไปศึกษากันนะนะครับ ซึ่งตัวผมเองเดี๋ยวจะไล่ๆเก็บนะ เออ ว่ามีตัวไหนบ้างที่ยังไม่รู้ แล้วเดี๋ยวจะเอามาสอนนะ เออ นะครับผมยังไงรอติดตามนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆ ที่อยากจะมาแจ้งข่าวนะครับ เป็นข่าวดีมากเลยสำหรับคนที่ใช้เว็บ ดับเบิลยู ทรี School นะครับผมก็อย่าลืมไปเรียนกันนะครับ โอเคครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ